โอ้ พี่น้องเอ้ย ลำบากแท้เนาะ ดูครับ ดูพี่น้อง อยากได้ทางครับ แต่ว่าไม่ยอมเสียสละครับพี่น้อง อยากได้ถนนครับ ดูครับ ปลูกต้นปาล์มต้นยางมาครับน้องครับ หลักถนนอยู่ด้านในนะครับ เข้าไปอีกเมตรกว่าๆ นะครับ จะมาปลูกต้นปาล์มใส่ พี่น้อง ต้นยางอยู่ ให้เราทำยังไงครับ ตัดถนนใหม่นะครับนี่ เส้นนี้เกียดก็ไม่ได้ครับ รากยางเขาจะขาดครับ ยกร่องก็ไม่ได้ แล้วรถไถเข้ามาก่อนบัดนี้ เข้ามาก่อนรถไถบัดนี้ โอ้ พาลงไปดูด้านล่างครับผม โอ้ น่วมเลยอะ อันนี้แบ่งดินออกนะครับ แบ่งหินออกโน่นครับ ตรงโน้นครับ ที่แข็งๆ โน่น แบ่งออกครึ่งหนึ่งครับ เข้ามาด้านในนี่ครึ่งหนึ่ง เพราะไม่กล้าใส่มาเต็มครับ กลัวจม ทำไมไม่ถอยหลังไปเดินหน้ามา รถไถยังไม่ได้เคลียร์ริ่งไปเลย เอากลับตรงนั้นเราบอก โอ้ น่วมตั้งแต่ตรงนี้แล้ว โอ้ ไม่เทตรงนี้เลยบ่ น่วมแล้วตรงนี้ครับ น่วมแล้วนี่ โอ้ ดูรอยน่วมหมดแล้ว ตรงไปไส คุณเลี้ยวขึ้นไปพอดีวะ คือบ่หอยหางพุ่นเอาซะ บ่หอยแต่ทางไงพุ่นมาแล้วสนอก
ทางไงก็ได้มาคนละครึ่งเก่าตัว
เอาตัวใส่คนละครึ่งตัวมา
อันนี้ก็ลงนี่ครึ่งนึงก็ไปนี่ก็หอยหลายก็รับกัน
บ่อ้อมไปปลาพ้นมาซะนะรถไถ ไว้เหตุแต่พี่ว่าเพียนลมแล้วเพีย อันนี้ก็ใส่มาครึ่งเดียวนึง เทแต่พี่รถปูพี่ก่อนนะ อ๋อมันก็มาไม่กันกับบ่มีมุ่งหลีกันเก่าตัวรถไถบ่แล่นอ้อมเพิ่นมา รถไถบ่ได้เข้าสวนปาล์มเพิ่นซะนะ โอ้ยเนาะ พวกลมมาแล้วนี่ เอาพี่ก็เราจะนันบอลลบอ่ะโอ้ ง่ายอยากอีก ที่เราไป รถไถวิ่งรอบเนาะ งานนี้อัตคัดครับ เส้นนี้ตัดใหม่ครับ ไม่มีรถใหญ่วิ่งครับไม่มีหินลูกรังสักทีครับ ครั้งแรกครับนี่ ขนาดมาครึ่งเดียวนะครับนี่แบ่งดินออกแล้ว ดินสุดเลยขาดตัวเลย ด้านล่างเป็นหินครับหินลูกรังอยู่ครับนี่เห็นไหมครับแดงๆ โคกหินครับแถวนี้ เดี๋ยวไปดำดินหินนะครับ นี่จะเคลื่อนมาแล้วผม ดูแล้วจะไปกันยังไงทีนี้ครับ ให้ผมมาเข้ามาก่อนเนาะ รถไถก็ไม่หลบครับมันมาผมก็สาจอดให้ครับ เริ่มน่วมแล้วผมเริ่มน่วมแล้ว ไปดำก่อนครับ เข้าบ้านวะ เอาตัวหาโมงจะโมงละ
5 โมง
น่วมแล้วจมแล้ว จมแล้วนี่เราจมแล้วครับ น้ำเรียบร้อยครับดูสุดไปหมดแล้วครับผม เส้นนี้อัตคัดเลยเส้นนี้ เหลือสองเส้นครับที่ยากๆครับผม เส้นนั้นก็ ผ่ากลางทุ่งนามาครับเหมือนกันครับ เขายังไม่เกี่ยวข้าวครับแต่ว่า เส้นยินยอมแล้วครับ มันกำลังขึ้น ข้าวก็กำลังจะได้เกี่ยว ฟองน้ำเอาน้ำไป ใส่โค้งนี่หลายๆเลยนี่ คันบิดตัวนะรถหนักจมนี่แฮะ แต่ว่าเราใส่มาให้ได้ครึ่งครับ ดูครับลูกรังอย่างสวยเลย โน่นครับจะขึ้นไปโน่นครับหากลางทุ่งนาขึ้นไปอีก ขอให้แดดครับแล้วฝนมาตกรอบนั้นแล้วผม งานเข้าเลย โอรู 3H 195เข้ามาวันนี้ ด้านลงสาพวกก้อนหิน โอ้ดูเหียงหน้าพี่น้อง เหียงหน้าให้อย่างไรนะ แทงน้ำบ่ ถ้าหินหน้าตู้อันนั้นพี่ตู้เตรียมพี่มาใส่ ไว้บ่จม
เออมันก็ง่ายมันก็เตรียมไม่แห้งเลยมันก็ผมที่มันติดวันอย่างนี้
เนี่ย เพราะละเครื่องกับจมเขาเนี่ย จมเขาเนี่ย หรือว่าไปเก็บงานก่อนเมื่อนะ
แล้วก็
เมื่อก็จะไปเก็บงานกัน
โอเคแกเอาด้วยไป
เออ
แกเอานาไปที่ก็ไปมาต้นเราบอก
ว่ายังไงวะเนี่ย
ว่ามันก็บอกตามจงไว้หนึ่งว่า
พวกนั้นว่าเห็นว่าลมเยอะ
ฮะ
ลมเยอะ ก็เปิดนะ
ตามจงไว้แกไม่ตรงนี้
ไม่ถึงนั้นไม่ได้สามรถหนึ่งวะ รวมยังวะ ได้ไม่ดอกดูแล้ว ป้ายมันเดียกกันนะ ต้องบ่ได้เกรดไว้เนาะ โยกบ่ได้หากยางเขาเจ้าดิ ดู มาแล้ว ได้ถนนครับ จะไม่ยอมเสียสละ โอ้ นู่น ฮะ ขึ้นไปนี่จิ อ่ะ โอ้ ทางไหม ครับ รถบ่าวยังวิ่งน่วมเลย น่วมหมดแล้ว ดูครับ น่วมน่วม รถบ่าวนะครับ วิ่งครับ น่าจะให้รอให้แดดก่อนครับผม อ๋อ ไว้ได้ยกร่องไว้ก่อนวะนี่ ซักร่องก่อน นี่แหละ ดูครับ ปลูกต้นยางครับ ใส่ถนนเลย ทำถนนกว้าง จะใครจะเอาไปด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้านะครับว่า กับด้านหน้าด้านในครับ ขนาดเขาอยู่ด้านนอกเขายังไว้กว้างเลย นี่ดูด้านในครับ ด้านหน้าเขายังเสียสละครับ ตรงนี้ยังกว้างครับ นี่ครับดู ด้านหน้ากว้างไหมครับ ตอนนี้ออกจากไปนี่1 กิโลนะครับ เดี๋ยวหายให้ดูเต็มๆเลย ยาวก็อย่าว่านะครับ คลิปนี้ ให้ดูความเจริญครับ ตัดถนนใหม่ครับผมเส้นนี้ นี่ครับเราแบ่งหินออกตรงนี้ครับผม แบ่งหินออกตรงนี้ครับ ไปครึ่งหนึ่งครับเนี่ย เดี๋ยวแบ่งหินออกตรงนี้ครับ กลัวจมจริงๆแล้วถ้าใส่เต็ม ก็แบ่งออกครึ่งหนึ่งเข้า6 ล้อเข้าไปครับผม เห็นครับผิดจากด้านในไหมผมด้านนอกดู เราเสียสละแค่ไหนครับ10 ล้อหลบกันได้อะ ถ่ายแค่ดูแค่นี้ครับ อีก500 เมตรครับจะถึงถนนใหญ่ นี่ครับวันนี้เราก็ลงมาถึงนี่แล้วผม